จะต้อง ดูว่ามันเราจะไปทางไหน
แม่งพี่
อ่า ถ้าไปทางเพเขาก็เติมบางจากเพไปเลย
จัดไป
ถ้าเราออก ไม่โดนก่อน เติมต่างเพก็ได้อยู่ว่าอยู่
แต่ตอนนี้คืออยากกินโค้กมาก
เออผมใส่ไปป๋องแล้ว
พี่สาระ
เจ้า
เราต้องออกไปกินข้าวนะ
ไอ้ซิโร่อะเออ ซิโร่
พี่ลองกินแบบมีน้ำตาลดูพี่มันจะช่วยได้นะในเหนือเพลียๆอ่ะ
แต่แต่เพียแท้เนอะ
พี่พี่นอนไปสี่ชั่วโมงเป็นผมผมผมก็บอกไหว
เพียแล้ว เพีย คืนแต่ว่าซ้ำออกกำลังกาย
เรียบร้อยนะกะ
นักแค่ตกคืนนะความจริงแล้วจะดีเลยเตอะแล้วก็มันตื่นครับ ฮ้อนเข้าไปหัวนะมันตื่นอ่ะ